สดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้มาแล้วพี่น้องแกงส้มปลาทรายแล้วพี่น้องจำจำแล้วแกงส้มปลาทรายพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ใส่น้ำก่อนพี่น้อง ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำไหลเครื่องก่อนพี่น้อง อ่า เดี๋ยวเด้งกว่าอีกอืม เฮ้ย อ่า บ้านพี่น้อง อ่าประเทศหลายเครื่องเลยพี่น้อง แหลกเครื่อง เครื่องแกงส้มเกลือประเทศได้ไปแล้วพี่น้อง หลายเครื่องก่อนพี่น้องเออ แกงส้มปลาทรายไม่ใช่ตอดปักเลยดิพี่น้อง แกงส้มปลาทราย อ่า เดี๋ยวรอให้น้ำ ปรุงน้ำเดือดให้เครื่องไหลก่อนพี่น้องแล้วก็ค่อยได้ปลาแต่เดี๋ยว รอน้ำปรุงพี่น้อง น้องน้ำแกงปรุงแล้วพี่น้องมาเลยน้ำแกงปรุงแล้ว อ่าน้ำแกงปรุง เครื่องไหลเลยพี่น้องน้ำแกงปรุงแล้ว อืมมาที่ใส่ปลาเลยพี่น้องเออ มาที่หลังมือเลยนะพี่น้องนะปลาทรายตัวเหลี่ยมๆเลยพี่น้องเออ ตัวมั่มเลย ก่อนที่จะไม่เตะน้ำน้ำมันอย่างเรื่อยเลยไหนนู้น เดี๋ยวน้ำข้าวไม่ลงเลยพี่น้อง ก่อนที่จะยิบออก อืม อ่าตัวเจอๆเลยพี่น้องเออ ตัวเจอๆเลยพี่น้องเออ อ่าเดี๋ยวกินน้อยๆเราไม่ต้องไปกวนพี่น้องนะเราไม่ไปกวนมันเรากินน้อยๆให้มันจมน้ำแกง อ่า เดี๋ยวบ่าวที่ปรุงรสไว้เลยว่าพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวที่ปรุงรสไว้เลย อ่าใส่น้ำตาลปี๊บก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวที่ปรุงรสไว้เลย อืม บ่าวที่ปรุงรสไว้เลยพี่น้อง แกงหวานพี่น้อง อืม เดี๋ยวมันจะไม่ถึงได้คอยเติมมาพี่น้องเลยอืมแล้วก็รสดีพี่น้อง รสดี อ่า อ๋อ อ่าสมนาวพี่น้องจะไม่ตึงหรอกคอยเติม สมนาวมาที่บีบไปแล้วพี่น้องนะอย่าจะไม่ตึงอันนี้เป็นลูกเอามาแล้วพี่น้อง อ่ะหยอดน้ำปลาหน่อยพี่น้องมั้ง อ่า ได้เดี๋ยวก็ไปเลยละทุกพี่น้องเดี๋ยวมาจิ้มมาละละทุก มาพี่น้องมาทุกเร็วเตียนอ่าจิ้มไหนที่ได้ตีแล้วไหมพี่น้อง อ่าจิ้มแรกก่อนพี่น้องได้ตีแล้วไหม ป้านเลยพี่น้องเอ้ย เหมากันหรือตัวพี่น้องมา อ่าจิ้มเลยพี่น้อง ป้านแล้วป้านแล้วป้านแล้ว จิ้มก่อนจิ้มก่อน โอ้ร้อนพี่น้องเอ้ยเก่ง เก่งไหมไม่ร้อน อืม เนี่ยปักนอบัดนี้ก็มีหนูเนียงมั้ยพี่น้องหนูเนียงยอดจิกนี่พี่น้องเออลูกเครื่อง อ่า ร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวยกไปหน่อยน้องก่อน ย้อนไปหน่อยน้องก่อน อืม ร้อยพี่น้องเอ้ย ปึ๊บเออ ได้อย่างอกพี่น้อง อ่าได้อย่างอก ปลาตายนี่กินร้อยพี่น้องตอดกินไม่น่ากินร้อย ลองไปตำกินเล่นนะพี่น้องนะ พูดกันไม่จะมามาแล้วพี่น้องตำหมาย วันนี้ตำวิธีทำให้พี่น้องได้ได้รับได้ชมมา ได้ รักอาเทียบบอเลยพิผมไปคลิป ร้อยทำกันเลย ร้อยยามเนาะ อ่าได้หกไปเนาะ รุดเบอร์เลยไปเนาะ ตามเองแทบเองร้อยเองไปเนาะ พี่น้องไก่ตั้งแคบหมูมันตั้งได้ด้วยนะพี่น้องนะแต่คอมได้นั่งก็ได้แต่คลิปก็ได้พี่น้องคอมเมนต์มาว่าสนใจเดี๋ยวว่าริดักงานจะตักง่าย คอมเมนต์ว่าสนสนใจพี่น้อง แคบหมู ตุ้งละรอยกล้ำพี่น้องใช่ จำจำใบเกี้ยวไปน้องไม่รวมทุ่งนะพี่น้องจำใบเกี้ยว จำใบเกี้ยวมีต้นแล้วพี่น้องแต่ไม่รวมทุ่งนะ พี่น้องตรงตรงเสียกาตรงเองพี่น้อง น้องอย่างก็กล้าเลยพี่น้อง กับจิกโดนนี่เหล่าได้ไง ได้เรื่องเลยพี่น้อง แต่ได้กลางมันน้อยไปน้อง ร้อนแค่ไหน ร้อนมันจิดเดียว อ่าได้แรงไปน้องเออไม่ไม่ได้บอกเลย เชื่อดิ ครับพี่น้อง ถ้าบ่าวที่กินไม่ดูปลากินหมูมามันก็ตดก็ไปด้วยนะพี่น้องนะ ถ้าชอบคลิปนี้ว่ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ไปด้วยกันพี่น้องนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องให้เพียงแม่เขาพี่น้อง ที่คอยจะปลดบ่าวทิศคอยติดตามคลิปบ่าวทิศตลอดได้มาพี่น้อง แหล่คลิปหน้าบ่าวทิศอาได้มากว่าปีกว่าน้องเรารอดับชมนะพี่น้องนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง